วันนี้เราจะเตรียมปอกทุเรียนไว้เซอร์ไพรส์ลูกสาวย้อนหลังวันเกิดค่ะ พอดีไปต่างจังหวัดเลยไม่มีเวลามาฉลองวันเกิดกับลูกสาว ก็เลยทำเค้ก ทุเรียนแต่เอาทุเรียนล้วนๆเลยค่ะ ไว้เซอร์ไพรส์ลูกสาวดูสิคะว่าเขาจะตื่นเต้นขนาดไหน เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ฟังเสียงนะคะ ถ้าดังกรุบกรุบกรุบนี่แสดงว่าสุกแล้วนะคะ โอ้ นี่สุกแล้ว นี่สุกแล้ว กำลังดีเลย กำลังดีเลย นิ่ม กำลังดี กรอบนอกนุ่มใน โอเค โอเค ทำให้ลูกจ้า ดูสิคะเนี่ย แกะไม่เป็นหรอกนะคะ แต่พยายาม โอเค เห็นแล้ว หนึ่งเสี้ยวแล้ว โอ้ย นี่ สำเร็จ สำเร็จ ค่ะ จัดเรียงใส่กล่อง ชิ้นที่หนึ่ง
ลงขาโคตร
โอ้ ทำไมเอ็ดเอง อุ้ย วาย อันนี้เสีย แย่เลย โอ้ว้าว ว้าวว้าวว้าว จัดเรียงให้เข้ากล่องค่ะ ลูกที่สองแล้วค่ะ โอ้ยกระปุกมันใหญ่เกินไปจ้าทุกคน
ใหญ่หรือลูกใหญ่เกินไป
กระปุกใหญ่เกินไปต้องเป็นลูกที่สองแล้วค่ะ ไม่ยอมเต็มกระปุกเลยเนี่ย
ทีแรกน่าจะเอาลูกใหญ่เนี่ยมาแกะ <laughs> จะได้เต็มพอดี
ไป นี่ค่ะ โอเค ทำเป็นชิ้นๆไปเลย เขาจะได้สะใจกินเป็นปีเลยค่ะ <laughs>
อย่ามันเกิดแห้งกว่าดิ
เบิดแห้ง
มันขอไทย
โอ้ โอ้ย โอ้ย ความพยายาม
ข้างหน้าเฮีย 530บอกตา
ความพยายามจ้า กินไปแกะเข้าปากไป แกะไปกินเข้าปากไปจ้า นี่ว้าว อุ้ยแค่นี้ลูกสาวก็ดีใจแล้ว เดี๋ยวจะดูการตื่นเต้นของเขาค่ะ อ่ะอีกชิ้น อีกชิ้น อีกชิ้นหนึ่ง ไว้กลับมาจากทำงาน
หมอที่ปวดวันนี้
เดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์ซะหน่อย โอเค นี่ค่ะ จัดสวยๆให้ ลูกสาวหน่อย นี่ค่ะ เราก็จะไปเซอร์ไพรส์เขา ทีนี้ที่แม่กินเองมั่งละ อุ๊ยเม็ดหายไปเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ